อันนี้ฝีมือไทยเวียงคุกนะครับเด้อ ติดตั้ง บูสเตอร์ปั๊ม ติดตั้งบูสเตอร์ปั๊ม ตอนนี้กำลังตัดอยู่ ครับมันยาว อันนี้ก็หัวหน้าวีนะครับเด้อเนี่ยหัวหน้าวีบ้านเวียงคุกเหนือแล้ว บูสเตอร์ปั๊มตัวนี้ก็คือ ปั๊มน้ำที่ไปจ่ายภายใน factory โรงงานครับ ทุกห้องน้ำในนี้ อ่างล้างหน้า ยังใช้น้ำจากนี้เบิดครับผม หัวหน้าวีเราเป็นคนดูแลควบคุมอยู่หม่องนี้นะครับเด้อนี่ละ เบิ่งรถไทยบ้านเวียงคุกเหนือ